ธรรมบทภาคหกพุทธวรรควรรณนาเรื่องปัญหาของพระอานันทเถระข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเจตวันทรงปรารภปัญหาของพระอานนทเถระตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าทุลโภปุริสาชัญโยเป็นต้นพระเถระลำพึงถึงที่เกิดของบุรุษอาชนัยความพิสดารว่าวันหนึ่งพระเถระนั่งในที่พักกลางวันคิดว่าพระศาสดาเมื่อตรัสคำว่าช้างอาชนัยเกิดในตระกูลช้างฉัตรทัน หรือในตระกูลช้างอุโบสถ ม้าอาชนัยเกิดในตระกูลม้าสินทบหรือในตระกูลพระยาม้าวลาหก โคอาชนัยเกิดในทักขิณาปถชนบทเป็นต้น เป็นอันตรัสสถานที่เกิดขึ้นแห่งสัตว์ประเสริฐมีช้างอาชนัยเป็นต้นแล้วส่วนบุรุษอาชนัยย่อมบังเกิดขึ้นในที่ไหนหนอ พระเถระเข้าไปทูลถามพระศาสดาพระเถระนั้นเข้าไปเฝ้าพระศาสดาถวายบังคมแล้วทูลถามเรื่องนั้นพระศาสดาตรัสว่า อานนท์ ขึ้นชื่อว่าบุรุษอาชนัยย่อมไม่บังเกิดในที่ทั่วไป แต่บังเกิดขึ้นในที่อันเป็นมัชฌิมประเทศวัด โดยตรงยาวสามร้อยโยชน์โดยรอบประมาณเก้าร้อยโยชน์ ก็เมื่อจะบังเกิดขึ้นก็ย่อมไม่บังเกิดขึ้นในตระกูลสามัญ ย่อมบังเกิดขึ้นในตระกูลขัตติยมหาศาลและพราหมณ์มหาศาลตระกูลใดตระกูลหนึ่งเท่านั้น ดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่าบุรุษอาชนัยหาได้ยากเพราะว่าบุรุษอาชนัยนั้นย่อมไม่เกิดในที่ทั่วไป บุรุษอาชนัยนั้นเป็นนักปราชญ์ย่อมเกิดในตระกูลใดตระกูลนั้นย่อมถึงความสุขแก้อัด บรรดาบทเหล่านั้นบทว่า ทุลโภเป็นต้นความว่าบุรุษอาชนัยแลเป็นผู้อันบุคคลหาได้ยากคือหาได้ง่ายเหมือนช้างอาชนัยเป็นต้นก็หาไม่บุรุษอาชนัยนั้นย่อมไม่เกิดในที่ทั่วไปคือในปัจจันตประเทศหรือในตระกูลต่ำแต่ย่อมเกิดในตระกูลใดตระกูลหนึ่งบรรดาตระกูลกษัตริย์และตระกูลพราหมณ์ในที่เป็นที่ทำสักการะมีอภิวาทเป็นต้นแห่งมหาชน ในมัชฌิมประเทศเท่านั้น ก็บุรุษอาชาไนยนั้นเป็นนักปราชญ์คือเป็นผู้มีปัญญาสูงสุดได้แก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อจะเกิดอย่างนั้น ย่อมเกิดในตระกูลใดตระกูลนั้นย่อมถึงความสุขคือ ย่อมเป็นตระกูลที่บรรลุความสุขแท้ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผล ทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องปัญหาของพระอานันทเถระจบ